มันนะคะมีนะคะ ทีมงานช่างผู้รับเหมาเนาะนะคะขอถ่ายรูปลุงพลนะคะ เอฟ ซี
บ้านห้วยน้ำเที่ยงที่มองมาปุ๊บพี่จะเห็นองค์พญานาคที่ตั้งอยู่
เนี่ย
ด้านขวามือค่ะพี่จะเห็นองค์พญานาค
โอเคครับ
แต่ก็ว่าเป็นโปรเจกต์ข่อยได้นี่จังหน่อยนี่
โบเกียวคนละส่วนกัน
โอ้ยวันที่ถ่ายไปทันซ้ำ
เอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหมเนี่ย
เอออุ้ยขอบคุณหลายๆครับ
อุ้ยกอดด้วย
ยิ่งเป็นสอดเด็ดเลยมา
ช่างช่างสวยนะคะช่างน่ารักเนาะ
เข่าข่อยเนาะ แฟนเราเห็นงานหน่อยแล้ว
เอาอ่ะ เจ้าก็เกรงใจแฟนเจ้าเนี้ยแฟนเจ้านั่นน่ะ
เป็นเมียช่าง
ค่ะ
เพื่อนอยากหยอก อันนี้คือทีมช่างที่มาทำทีมช่างที่
ใช่
ก็พอดี ของลุงมีมีหลายหลายงานก็ให้ทำของลุงไปนี่
ผมไม่รับครับ ผมทำผมไม่รับครับ
เห็นมาเล่นประกาศถามหน่อย
แกทำแกแกเถอะ
เดี๋ยวให้ลุงไปดูป้ายแดง
ลุงเดี๋ยวมาดูอย่างนี้ก็ได้ กล้องผมไม่อยู่
ไปไปรถไปดูรถแดงก่อนไป เพราะว่ามันมีต้องเอาลง
เอาลุงมาโซ่
บรรยายด้วยใช่ไหม อันนั้นไหใช่ไหม
<laughs>
ไหไหอะไรไหผี
หรือไหผำ
อันนี้มันจะเป็นเทพื้นแล้วก็เอาซุ้มไม้มามาลงกันลุง แล้วก็พวกถังน้ำหรือว่าแก้วน้ำอะไรแล้วก็วางข้างในได้
เขาได้เขาได้ที่เลย เขาที่ทางเห็นเนาะเห็นเนาะเห็นเนาะ
เอ้าเครื่องลุงอยู่นี่ เครื่องลุงอยู่นี่
คนจ้างเฮ็ดเมื่อครับ
บรรยากาศดีมาก
พี่เน่งสูงกี่เมตรครับ หลังคา
เป็นเป็นเป็นซุ้มน้ำเล็กๆประมาณ สองเมตรนี่แหละ
โอ้ ซุ้มน้ำ
ซุ้มน้ำเล็ก
มันเป็นยังไงซุ้มน้ำ
ซุ้มไม้เป็นซุ้มไม้
นึกว่าซุ้มน้ำซุ้มไม้
สั่งสั่งมาสำเร็จใช่ไหมพี่
เป็นชาวบ้านเขาจะมีไว้หน้าบ้าน เขาก็เลยไปซื้อมา
ผมผมเห็นจากคลิปพี่เน่งและอันซุ้มเก่าๆที่อยู่หน้าบ้านใช่ไหม
เอามาวางพวกกระติกน้ำแข็งของเรานี่แหละพวกแก้วน้ำ เออเพราะเด็กเป็นโฮม
อ๋อซุ้มน้ำแบบนั้น
กินข้าวกิน
นี่พี่โจ้ชิวเลยนะ
อ๋อ อันนี้แค่จะเทพื้นแล้วก็เอาซุ้มไม้มา
ซุ้มไม้มาตั้งแล้วก็จัดจัดดอกมงดอกไม้อะไรเงี้ย
อืม
ปอกคาน
คานคานปอก
โจ้ไหนวะ
เอาเมื่อวานแม่ยัง
โจ้นี่
เราอยู่
ดูวิธีการเขามัดลวดนะโจ้
โจมาดูใกล้ๆลูก
น่ะดูวิธีการมัดลวดเขาน่ะ
ทำงานแล้วทีนี้
น่ะเห็นไหมน่ะเขามัดน่ะนั่นน่ะ
เห็นอยู่
เห็นอยู่ เห็นอยู่แต่เวลาไปมัดมัดไม่เป็น
แดดค่อนข้างแรงนะ
ง่วงนี่สักพักก็อยู่ไม่ได้แต่นี่ร้อน
วันนี้แม่แปลงร่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้เขามีวิธีการดึงด้วยเนาะ
ใช่พี่ให้มันตึง
ดึงความแน่น
แล้วก็หลังคาเลย
ของเราเราทำตรงไหน
กัปตันจนผิวไหมครับผมเห็นเมื่อกี้
ตั้งเดี๋ยวหยุดก่อน ดูก่อนเนี่ยผิวไหม้เลยครับผมนะ
ใครลอกหรือเปล่าดูท่อ
ใช่ฉันไอ้มันเรียก
อ่าไม่เห็น
อ๋อ
โอ้เป็นน้ำเลยนะทำได้
มีหรอมั้ง
แต่เหล็กได้ปะ
น้ำกินปะ
เอามาตั้ง
เข้ายากไหมเขาฝังดินเลยนะ
เอาแบบเทพื้นมันจะได้เป็นตามขั้นของประจัน
รู้แล้วจะเอาอะไรมาวาง
ไปใส่
ฝนหยุดตกนะ
ไปใส่
พาลุยนะท่านนะ
ก็ก็เชิญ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 พี่น้องมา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 ทาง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 นี้ก่อน
มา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 นี่ค่ะ
แล้วก็พี่น้องพี่น้อง
มา
คนมาคนคนมาโอ้เดี๋ยวเอาลงคนเดียวก็ได้
เอาเราคนเดียวก็จะเบิ้ลพี่น้องหรอก
พี่น้องก่อน
อ่า
เมื่อแล้วพี่น้องเอา
โอ้ยกันอยู่นี่เดียว
โอ้ยน้องพี่น้องเนาะครับ
พี่น้องเนาะนี่
ตอนนี้ลุงพันธุ์ก็กำลังจะยกเล็กคนเดียวนะพี่น้อง
แม่นครับ
ขอบคุณนะเดี๋ยวเราก็
นี่เราถนัด
คนลุงพันเปียกไม่ได้เยี่ยว
เป็นอันนั้น
เปียกน้ำฝน
นั่งตรงไม้เมื่อกี้นะเออคือคือระบบการฉี่นี่ยังเป็นระบบแบบสั่งได้เป็นแบบร้อยออกมากระปิดกระเปิดไม่มี
ว้า
ยัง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 ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นกูจะไปเฮ็ดรถเพื่อนเถอะ
นุ่มดีไหมรถ
ก็ขอบคุณพี่น้องเราเด้อนะครับ ที่มาแบกมาหามช่วยกันครับ
ขอบคุณเด้อที่มาแบกมาหามช่วยกัน
ปัญหา เอฟ ซี มาอันพา เอฟ ซี เที่ยว
เออ
โอ้ยมาช่วยยกตัวนี้นะคว้าครับเอาทางนี้ลงมาได้เลยนี่
นั่นมันหนักอยู่เด้เพราะมันมันเป็นเหล็กเส้นหนานะคะ
ครับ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  ครับ ผม
<laughs> ครับผมเนี่ย
โอ้สงสัยเจ๊
เป็นบรรยากาศล่าสุดนะฮะทางโน้นเขามีอะไรกันฮะ
มันต้องใส่ครีมมาดิแล้วยืมครีมมาเนี่ย
ยืมผู้ใดนะ
คิม
ยืมยืมยืมครีมเนี่ยเอ้ย
เนี่ยนะคะ
โอ้ก็ก็ช่วยได้อยู่แจ๋วเลยแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้เราต้องการอันนี้
ตอนนี้เราจะเอาเหล็กลงก่อนนะคะ เอฟ ซี ลงจากรถกระบะของพี่ในของพี่ไทยไว้นอกเนาะนะคะ
ถาด
สายชาร์จ
สายชาร์จโทรศัพท์
จ้า ชาร์จ
โอ้ชาร์จอยู่ใส่โนบัต
มันมีอยู่สายชาร์จ
มันบ่มีไฟฟ้า
ไม่มีไฟฟ้า
มอเตอร์ไซค์ก็ต้องติดเครื่องรถนะคะ
บ่ ไปชาร์จ เอาครีมใหญ่เขาตัดครีมปากเป็ดนะตัวนี้ตัดบ่ขาด ใส่ครีมปากเป็ด
เขาเขาหนีสิ
ฮอนฮอนดิฮอนจังฮอนเนี่ย ฮอน แดดสิเที่ยงเนาะอันนี้คือแดดตอนเที่ยงนะคะ เอฟ ซี นะคะแดดก่อนจะเที่ยงนะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้เนาะนะคะ
โทรศัพท์ผมอยู่กับไผ่บัด
จัก
จอโทรศัพท์ผมหาย ไม่ได้ครับ
ได้อยู่ครับครับ
อ๋อ <laughs> ตอบไม่เหมือนกันนะคะ
ยังเอาลงไม่ได้ครับ
ยังลงไม่ได้ค่ะ
ฮะฮะ
จิ้งเหลน
โอ้จิ้งเหลน ไปช่วยกับท่านเลยครับจิ้งเหลนมา
อืม
ไปใส่นี่
โอ้ย
ลงไปทางใต้ครับ มุ่งหน้าลงไปทางใต้เลย
โทรศัพท์นี่
โอ้อยู่นี่บ่อย ขอบคุณในพื้นที่นะครับผม
อย่าลืม
ผู้ใหญ่เพิ่นผู้ใหญ่คนโตนะครับ
ไปใส่เนี่ย
หนึ่งคนไม่ได้สองคนไหวนะ
โอ้ย
ช่างที่นี่นะครับ
ไปแล้วนะคะ ก็ช่วยกันหน่อยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราต่อกันคลิปต่อไปเลยค่ะ